เรื่องย่อละครดวงแบบนี้ไม่มีจู๋ ลักกี้ เซลล์สาวสายมูที่ฝากชีวิตไว้กับการทำนาย ดันต้องมาทำงานที่เดียวกับโชคบดี แฟนเก่าที่เคยฉุดดวงเธอตกต่ำ และเขาคือเจ้ากรรมนายเวรที่จะขัดขวางเธอกับกาย ลูกชายเจ้าของบริษัทที่แม่หมอฟันธงว่าเป็นเนื้อคู่ที่แท้ทรู ลักกี้จึงต้องพึ่งพิธีกรรมของขลังเพื่อให้คุณกายอยู่ในกำมือ โดยมีกิ่ง คุณแม่ไฮโซของกายคอยสกัดดาวรุ่ง แต่ดันเรื่องดันยุ่งเข้าไปอีก เมื่อลักกี้มารู้เรื่องการตายของโชคชัยพี่ชายของโชคบดีที่ยังตามจับตัวฆาตกรไม่ได้ อันตรายจึงก่อเกิดเป็นความรัก ลักกี้จะเชื่อหัวใจหรือเชื่อดวง ร่วมลุ้นไปกับชะตากรรมน่าหวาดเสียว และสนุกไปกับเรื่องรักชวนฮาประสาสาวออฟฟิศของลักกี้ ว่าเธอจะพาตนเองไปสู่ความดวงเฮงได้อย่างหวังหรือไม่ ติดตามชมกันต่อได้ในละคร ดวงแบบนี้ไม่มีจู๋ที่จะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 23:23 น.ทางช่อง 3 กดเลข 33 เริ่มตอนแรกให้ชมกันในวันอังคารที่ 28 กรกฎาคมนี้